คลิปนี้เราไม่ได้มาสอนทำอะไรเลยนะคะ เป็นการทำชีสพายครั้งแรกของเราเหมือนกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ Cream cheese ค่ะ เราซื้อมาอันใหญ่เลยนะ หนึ่งกิโลกรัมแน่ตามด้วย Whipping Cream ค่ะ หนึ่ง ลิตร เรียกว่าเป็นการลงทุนที่ over acting มาก คนมันตื่นเต้นหนาให้ทำไงได้ เริ่มจากใช้เจลาติน หก กรัมนะคะ ผสมกับน้ำเปล่า ยี่สิบ ml ค่ะ แช่ตั้งไว้ก่อนค่ะ จากนั้นมาตวง Crackers กัน ใช้ Crackers หกสิบ กรัมค่ะ เพื่อนๆ สามารถใช้เครื่องปั่นก็ได้นะคะ แต่เราจะใช้เป็นไม้ม็อกเทลค่ะ เราไม่มีเครื่องปั่นหรอก เพราะว่าเงินหมดไปกับวัตถุดิบหมดแล้วค่ะนำมาผสมกับเนยจืด สามสิบ กรัมนะคะ จากนั้นให้นำมาใส่ในพิมพ์เค้กค่ะ ของเราเป็นแบบที่ก้นมันถอดออกได้อะค่ะ พิมพ์เค้กที่เรามีอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นแบบ สี่ นิ้วค่ะ มันก็เลยเหลือ Crackers เราก็เลยเอามาทำอีกอันนึงด้วยค่ะ ใช้ช้อนนะคะ ตบๆลงไปค่ะ ให้เนื้อแน่นแล้วก็เอาไปแช่ในตู้เย็นนะคะ จากนั้นเรามาตวง Cream cheese กันค่ะ มาดูกันนะคะว่า หนึ่งกิโลเนี่ยมันจะเยอะขนาดไหน ว้าว ดิฉันสามารถทำได้หลายเมนูเลยนะคะเนี่ยเอาละค่ะ Cream cheese ที่เราใช้ในวันนี้นะคะ จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมค่ะ ดูจากการตวงแล้วนะคะ รู้เลยค่ะว่ามือใหม่สุดๆ แล้วก็จากนั้นนะคะตวงน้ำตาล สามสิบห้า กรัมค่ะ ทางที่ดีนะคะ แนะนำว่าให้เป็นน้ำตาลสำหรับเบเกอรี่ค่ะ สูตรนี้ใช้ Whipping Cream หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ml ค่ะ นอกจากนี้นะคะให้ใช้น้ำเลมอนค่ะ แต่ว่าดิฉันไม่มีเลยค่ะ ก็เลยใช้เป็นผงมะนาวแทน แต่รสชาติมันอร่อยอยู่นะ ต้นฉบับบอกว่าให้ใช้ตะกร้อนะคะ ตี Cream cheese ให้เป็นเนื้อเนียนเลยค่ะ แต่ว่ามันตีไม่ได้อะเห็นไหม มันติดหมดเลยอะค่ะ อารมณ์มันเหมือนแบบดินน้ำมันเลยค่ะเพื่อนๆทำยังไงดีนึกอะไรไม่ออกนะคะ ฟาด Whipping Cream ลงไปก่อนค่ะเผื่อมันจะละลาย โอ้ยมันก็ดีขึ้นนิดนึงนะคะ แต่มันก็แทบจะไม่เปลี่ยนรูปทรงอะไรเลยค่ะท้อมากตอนนี้ ดิฉันต้องขับรถออกจากบ้านนะคะ ไปร้านขายของเบเกอรี่ค่ะ แล้วก็ได้เครื่องตีตัวนี้มานะคะ ราคาถูกมาก อารมณ์แบบเครื่องตีแบบมือสมัครเล่นนะคะ ซึ่งมันก็เหมาะกับดิฉันจริงๆนะ มาค่ะ มีกำลังใจทำคลิปต่อแล้วมาตีกันเลยค่ะ โอ้โห ง่ายขึ้นมากเลยค่ะชีวิตนี้ เมื่อ Cream cheese ของเราได้ที่แล้วนะคะ ให้ใส่ Whipping Cream ลงไปสักนิดนึงก่อนค่ะ เขาบอกว่าให้ตีให้ขึ้นยอดเลยนะ ไม่แน่ใจว่าเรียกตั้งยอดหรือขึ้นยอดนะคะ แต่เอาตรงๆดิฉันก็ดูไม่ออกอยู่ดีค่ะว่าตอนนี้มันได้แล้วหรือยัง รู้แต่ว่าน้ำตาลไม่ละลายเลยค่ะเพื่อนๆ เอาละค่ะทำตามสูตรต่อไปนะคะ เขาบอกว่าให้ใส่ Whipping Cream ที่เหลือค่ะ แล้วก็ไม่ต้องใช้เครื่องตีแล้วนะ แต่ให้ใช้ spatula ค่อยๆตะล่อมตะล่อมค่ะ อุ้ยออกมาดูดีอยู่นะเนี่ยว่าไป จากนั้นก็นึกขึ้นได้ค่ะว่าเจลาตินที่แช่ไว้เนี่ยยังไม่ได้ทำให้ร้อนเลยก็เลยไปเข้าไมโครเวฟค่ะ แล้วก็ใส่ทั้งร้อนๆแบบนี้เลย สรุป Cream cheese ของดิฉันออกมาเป็นเนื้อเหลวเลยค่ะ ไม่รู้ว่าดิฉันทำถูกหรือทำผิดนะคะ ใครดูช่วยบอกด้วย ต่อมานะคะ เขาบอกว่าให้ใส่ Cream cheese ที่เราได้แล้วนะคะ ลงไปในพิมพ์ที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะ แน่นอนค่ะวันนี้เราทำสองอันก็ต้องแบ่งให้เท่าๆกันนะคะ แต่ดิฉันว่าไม่เท่าหรอกค่ะเอาจริงๆ <laughs> เอาไปแช่ในตู้เย็นนะคะ จนกว่ามันจะเซ็ตตัวค่ะ แล้วก็ดันก้นขึ้นมาแบบในคลิปเลยค่ะ ง่ายมาก แต่ขอร้องนะคะว่ากรมอนามัยอย่าเพิ่งลงดิฉันนะคะที่ฉันทำครั้งแรกค่ะก็เลยต้องใช้มือหมดเลยทุกอย่าง รู้สึกว่ามันแบบสะดวกกว่าค่ะ จากนั้นนะคะก็เรียงมะยงชิดออกมาให้สวยงามค่ะ แต่ดูแล้วเหมือนมะม่วงมากกว่านะคะเนี่ยลืมบอกไปว่ามะยงชิดเราไม่ได้ปอกเองนะคะ เราซื้อแบบแช่อิ่มมาค่ะ <laughs> ขืนปอกเองมีหวังเลือดอาบแน่นอนค่ะเพื่อนๆ เอาละค่ะเป็นยังไงคะหน้าตาก็ดูใช้ได้อยู่นะคะเนี่ยว่าไปได้ชิมรสชาติเราก็ถือว่าอร่อยค่ะ อร่อยรู้สึกทำสวยอะขออนุญาตไปเปิดคาเฟ่ก่อนนะคะ ไม่ทำแล้วค่ะคลิป